มาสบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีเด้อ อาหารกินแม่หมอนง่ายๆบ่ได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ มากินทุเรียนนำแม่หมอนแล้วก็หมากม่วงสุกกับข้าว มาแซ่บๆ อาหารผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง อาหารผู้เฒ่ากินแนวนี้ได้ มาเด้อมาเด้อ ซื้อนำเขาเมื่อวาน ซื้อมะม่วงนำลูกสาวนางเพิ่นมาขาย มาขายมะม่วงเพิ่นยืนอยู่ประตูบ่ปากบ่เว้าอีหยัง น้ำนิน
ซื้อไปยัง ซื้อซอยไผก่อน
<coughs> ซอยอีน้ำนิน ลูกอีนาง มาขายมะม่วงให้แม่เฒ่าหมอนแบบยืนในประตูบ่เว้าอีหยัง หิ้วสองถุง
ซื้อมาแต่ละคน
เออ มายังล่ะวะ ขายหมากม่วง อ้าว ขายหมากม่วงคือยืนอยู่ประตู คือบ่ไขตู้เข้ามา เข้ามาแม่ ขายหยังมาเบิ่งด้วย ว่าสิซื้อซอย ว่าจักถุงว่า ซื่อๆ อย่าใส่ร้านไปขายหมากม่วง เพราะร้านบ่กล้าบ่เว้า ไม่ได้ขายหยัง หมากม่วงหมากหำน้อยนั่นแหละ มันให้น้ำนินไปขายให้ อ่ะพี่น้อง แม่หมอนกินข้าวกับมะม่วง แซ่บ กินของหวาน ทุเรียน กินแล้วก็สิลงไปพุ้นแหละ ไปหานางหล่า เพิ่นโทรมาบอกว่า <coughs> เพิ่นก็จะผ่าปลามื้อนี้นะ ลงไปเอาปลามากิน เขาผ่าหนองมื้อนี้ จะแม่นเพิ่นขายปลาอยู่หนอง ลงมาเด้ออีแม่เด้อ คนหลายหลาย เขาผ่าปลาเพิ่นว่า เดี๋ยวสิลงไปพุ้นล่ะ กินข้าวแล้วก่อน เดี๋ยวโทรถามให้ซื้อหยังลงไปบ่ ไปซื้อลงไปฮะ
มีเอามาทำให้เอาเลยเด้อ เงินเจ้าแหละ
มีดอกห้ำค่ะ
ตู้มี
เอา ไผซื้อเขาก็เอาห้ำ ไผซื้อเขาก็เอาห้ำเลย บ่มีห้ำขายในของสีมัน มีแต่คนซื้อเขาเอาห้ำเดี๋ยวนี้ หำมันแพงเด้ ไผสีก็เอาหำ โลเท่าใดละหำน่ะ โลแปด
5,000 6,000นี่แหละ
6,000 หำก็ซ้ำราคาเขาโพดเนาะ หำก็แพง ข้าวปลายก็แพง ข้าวปลายก็โล 10,000 ข้าวคนกินโล 15 16 ฝนก็บ่ตกก็บ่ตกแท้ๆโพด หลายมื้อแล้วฝนบ่ตกแดดแดด ใช้กะสิง้อคันแดด
โอ้ย ติดแล้วก็ติดบ่ได้เนาะบาดนี้
ปูปลาจะหันเปลี่ยนน้ำเลยเด้อ เมื่อวานเขาเปลี่ยนสองเถื่อ
เปลี่ยนแล้ว ข้อยเปลี่ยนแล้วแม่เอ้ย
เดี๋ยวมันตาย
วานนี้ข้อยก็เปลี่ยนแล้ว ข้อยมาแต่โรงหมอข้อยก็เปลี่ยนเลย มาแต่คลินิก
ไปเปลี่ยนตอนเช้า หาตั้งหม่องฮ่ม ตั้งหม่องแดดมันสิตาย มันฮ้อน
เงินผัวกว่า11เหรียญแม่
ฮะ
เงินผัวกว่า11เหรียญ
มื้อนี้
บ่หลายมื้อเลย ตั้งแต่วันที่1มาเลย
แต่วันที่หนึ่งมานี่
11เหรียญ
<laughs> เบิดคลิปนะ
นะ
เบิดคลิปมันก็ทำนั่นแหละเลย
บ่ได้เงินคลิปก็ได้เงินเห็นงานงานหั่นเอง
นั่นแหละไปทำงานนั่นแหละ
มันก็เสียอย่าง มันก็ได้อย่างเสียอย่างแล้วว่าสิซะ
ที่ข้านเฮ็ดคลิปแล้ว
มันบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปดอกคันเฮ็ดเวียกแบบนั้น
ข้านเฮ็ดคลิปก็ไปเฮ็ดงานนี่นั่นแหละ แต่ลงใช้มือละคลิปนั่งกินนั่นกินนี่กินข้าว
ของลูกคอย1เหรียญของลูกคอย
ต้องยงนะ <laughs> 36 บาท
ของลูกสาวคอยเหรียญเดียว
เดือนหนึ่ง36 บาท
ตายเลยแบบนี้ ลิขสิทธิ์ได้คุณแม่เอ้ย
อันนี้น้องมันไกลอยู่
ได้เลย
อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มอล่าแล้วพี่น้องเด้อโอเคบาย